การอ่านตารางมูลค่ากรมธรรม์ คุณทราบหรือไม่ว่าหน้าท้ายๆของกรมธรรม์นั้นมีตัวเลขอยู่ ตัวเลขนั้นคืออะไร มีเงื่อนไขอย่างไรบ้าง เราจะพาไปชมค่ะ ช่องนี้จะเอาไว้ดูตอนที่ยกเลิกกรมธรรม์ เช่น จ่ายเบี้ยประกันภัยครบ สอง ปีแล้วอยากยกเลิก หากเวนคืนกรมธรรม์ผู้เอาประกันภัยจะได้รับเงินค่าเวนคืนกรมธรรม์ตามที่ระบุไว้ในตาราง โดยตัวอย่างการคำนวณเป็นดังนี้ สมมุติจำนวนเงินเอาประกันภัยมีค่าเท่ากับ หนึ่งแสน บาท และทำการเวนคืนณสิ้นปีกรมธรรม์ที่สอง
เงินค่าเวนคืนกรมธรรม์ณสิ้นปีกรมธรรม์ที่สองจะเท่ากับ ห้าพันสี่ร้อย บาท และความคุ้มครองจะสิ้นสุดลง
สำหรับช่องนี้เราจะดูก็ต่อเมื่อเราอยากหยุดชำระเบี้ยประกันภัย แต่ยังอยากได้ความคุ้มครองประกันชีวิตด้วยระยะเวลาคุ้มครองเท่าเดิม สามารถคำนวณจำนวนเงินเอาประกันภัยใหม่ที่ลดลงสำหรับกรมธรรม์ใช้เงินสำเร็จได้ดังนี้ สมมุติจำนวนเงินเอาประกันภัยมีค่าเท่ากับ หนึ่งแสน บาท และขอเปลี่ยนเป็นกรมธรรม์ใช้เงินสำเร็จณสิ้นปีกรมธรรม์ที่สอง
จำนวนเงินเอาประกันภัย หลังจากขอเปลี่ยนเป็นกรมธรรม์ใช้เงินสำเร็จณสิ้นปีกรมธรรม์ที่สองจะเท่ากับ แปดพันหกร้อย บาท
โดยยังคงได้รับความคุ้มครองในกรณีเสียชีวิต และกรณีมีชีวิตอยู่จนครบกำหนดสัญญา ในกรณีที่ในตารางมีเงินจ่ายคืนทันที เช่น สิ้นปีกรมธรรม์ที่ เก้า จำนวนเงินเอาประกันภัยจะยังคงเท่ากับ หนึ่งแสน บาทเหมือนเดิม และมีเงินจ่ายคืนทันที ซึ่งคำนวณได้ดังนี้ จำนวนเงินเอาประกันภัย
หลังจากขอเปลี่ยนเป็นกรมธรรม์ใช้เงินสำเร็จณสิ้นปีกรมธรรม์ที่เก้าจะเท่ากับ หนึ่งแสน บาท และได้รับเงินคืนทันทีอีก เก้าร้อย บาท
โดยยังคงได้รับความคุ้มครองในกรณีเสียชีวิต และกรณีมีชีวิตอยู่จนครบกำหนดสัญญา สำหรับช่องนี้เราจะดูก็ต่อเมื่อเราอยากหยุดชำระเบี้ยประกันภัย แต่ยังอยากได้ความคุ้มครองประกันชีวิตด้วยจำนวนเงินเอาประกันภัยเท่าเดิม ดังนั้นระยะเวลาเอาประกันภัยและเงินครบกำหนดจะลดลงเหลือตามตาราง สมมุติจำนวนเงินเอาประกันภัยมีค่าเท่ากับ หนึ่งแสน บาท และขอแปลงเป็นการประกันภัยแบบขยายเวลาณสิ้นปีกรมธรรม์ที่สอง หลังจากขอแปลงเป็นการประกันภัยแบบขยายระยะเวลาณสิ้นปีกรมธรรม์ที่สองจำนวนเงินเอาประกันภัยจะยังคงเท่ากับ หนึ่งแสน บาท โดยระยะเวลาคุ้มครองจะเหลือ เจ็ด ปี สามร้อยห้า วัน และจะคุ้มครองในกรณีเสียชีวิตเท่านั้น ในกรณีขอแปลงเป็นการประกันภัยแบบขยายระยะเวลา ณ สิ้นปีกรมธรรม์ที่ แปด จำนวนเงินเอาประกันภัยจะยังคงเท่ากับ หนึ่งแสน บาทเหมือนเดิม โดยระยะเวลาคุ้มครองจะเหลือ สอง ปี และมีเงินครบกำหนดสัญญา ซึ่งคำนวณได้ดังนี้ เงินครบกำหนดสัญญาหลังจากขอแปลงเป็นการประกันภัยแบบขยายระยะเวลา ณ สิ้นปีกรมธรรม์ที่ แปด มีค่าเท่ากับ แปดหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท ซึ่งผู้เอาประกันภัยจะได้รับเมื่อมีชีวิตอยู่ครบ สอง ปี หากมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ได้จากบริษัทประกันภัยที่จัดจำหน่าย หรือที่สำนักงานคปภ.
และกรมธรรม์แห่งความรัก จะไม่เป็นความลับอีกต่อไปครับผม
Bass up to the top. I like the beat, get ready to roll the bass up to the top. I like the beat, get ready to roll the bass up to the top. I like the beat, get ready to roll the bass goes to the boys, super duper fly.